เหนื่อยก็ต้องทน ความจนมันน่ากลัวครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ เหลือมาอี้แล้วครับผม เดี๋ยวไปขาย คนเฒ่าเปิ้นสั่งตังในครับ เดี๋ยวไปขายหื้ออุ้ยก่อน ดึงหื้อเจมอุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย เอาอันใด
เอา พอละ เอาอันใด
งวดนี้จะเอา 60 ล้าน เอาใบใด ลองเลือกเอาละ เพ่กะ เพ่กะ เอาใด เอา เลือกเอาเลย เอานี่ เอาดึง เอา อุ้ยเป๋นคนดึงแป๊ก่อ เอา ต๋ามดึง หนึ่ง สอง อ้าว ใบเดียวเนาะ ใบเดียวกะ ฮะ เอาใบ เอา นี่แหละ เอา นี่แหละ อ้าว ดึงเลย เดี๋ยวน้องๆ ออกจ่ายสองใบเนาะ โอเค วันพูกจะเอามาขึ้นเงิน 60 ล้าน <laughs> ไปแล้วครับ อุ้ยได้สองใบ เดี๋ยวไปเก็บหวยครับ นี่ก่อน